สวัสดีครับวินโดว์ครับผม
สวัสดีครับ
ว่ายพาลุงไปเป็นคือบ่เนาะ
คือครับ
เอาดีๆเด้อ
ครับ
ไปเอาหยังก็
เอาปลามาก้อย
เอาปลามาก้อยไป เอา ทิมแขวอย่าว่าหลานเด้อล่ะ <laughs> นี่ครับอยู่ไฮอยู่หน้าครับ เป็นสวนของครอบครัวครับที่สปก นี่ครับมิลล่าก็นอนอยู่ ให้เขาไปหาปลาครับมาก้อยไว้สั่น มึงไปบ่ได้แล้วตื่นมาบ่เห็นหน้าข่อยมึงก็ไห้ตัวเนาะ บ่มันบ่แม่นพอมันก็ไห้คือเก่านั่นล่ะ หน้าตาคือโจรเนี่ยตื่นมาไห้ไหลไห้ยามคืนยากอีก ลูกสาวนอนอยู่ เนี่ยนอนแต่แสบไปเนาะ บ่มันลึงพอมันลึงพอ เราบ่มีดอกบ่ต้องกิน บ่ต้องกิน กินให้หยังเหล่ามันบ่ดีต่อสุขภาพ กินผักกินหญ้ากินข้าวเนี่ยมันสิอิ่มสิเต็มหมดตัวเนาะ <laughs> ครับวิลล่าเดินทางมาอยู่ที่นี่สัก2 คืนเนาะวิลล่าเนาะ นอนสินอนบ้านใหญ่ครับนอนกับพ่อใหญ่พุ่นละ บ้านใหญ่ของอ้ายใหม่อ้ายใหม่ก็บ่ได้มาดนนั่นล่ะครับผม ก็ มาเอาเลิกเอาชัยเดือนเมษาเนาะบ่มาก็ต้องมาแล้วครับเมษานี้ มาเยี่ยม มา สงน้ำผู้เฒ่าผู้แก่ ปกติมาทุกปีครับ แต่ปีนี้อยากมาเร็วจักหน่อย โอ้ผู้ใดเอานี่ครับวิดีโอโชว์ทิ้ง ลุงดำเอาบ่
แม่น
โอ้
เบิ่งอาหารป่ายังติดมานำอยู่
<laughs> ได้6 ตัวพอดี ครับตัวจักบาทล่ะครับ
โตไม่นับโตโลละ60 บาท
โอ้60 บาทเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ๊ะไหนกินได้ เนี่ย
ซอยบาง
ซอยบางๆซ้ำลูกสาวบ่ทันตื่นนะวิโดก้อยน้องให้จักบาทนะลูก
2 บาทได้
2 บาทก็ได้เออ
ย่างไก่จะกวย
โอ้โซ่ดากเลยเว้ย
ต้อง
เออโอ้เฮ็ดจบเจือบ่นี่ นี่ครับบรรยากาศบ้านๆนะครับได้ปลามากินพร้อมได้ปลานิ่นได้ปลานิ่นกับปลาหยังแน่นี่
ตะเพียนนี่
ปลานิ่น2 ตัวปลาตะเพียน4โอ้ปลานิ่น3ปลาตะเพียน3เอารอกินอยู่
หัวกับน้ำก็ต้ม
บ่ต้องต้มดอก เอา มันหลายแล้วซ้ำนั่นน่ากินเฮา
บ่หัวกับน้ำสดนะ
โอ้สดบ่เอาจัดเลยครับได้เบิดได้เบิดผมรอได้ครับ ลูกสาวตื่นก็บ่ได้กินคือเก่านั่นแหละ บรรเลง คุบกันอยู่นี่แหละ
เปิดไว้2 ห้อง
โอ้ยสวยสวยสวย
กิน
สินอนเฮือนใหญ่พุ่นละนอนกับพ่อใหญ่
มดแดงนะบ่ยาก
นอนสบายเลยนะจ๊ะ
เงี้ยมาเลี้ยงไว้แล้ว
อีหยังแง่หมูแดงมาเลี้ยงไว้
เออไว้จะกล้วยบาดบ่
โอ้อีหยังนี่จักบาทนี่ เครื่องแก้วพอดีมันบ่แม่นน้อยๆเด้
เต็มมึงอย่ามาเครื่อง
เลาะ เครื่อง
อันนี้มันเชื่อมาจากกัมพูชามันก็รวย
บ่เชื่อเอาแก้วมีแก้วบ่มาลิ้นใส่เบิ่ง
อันนี้คือแก้วตัวนี้
บ่แก้วแบบแก้วเป๊กธรรมดาเฮานี่เครื่องแก้วแม่อันนี้
บ่
อีหลี
เขากินทั้งชีเลยทั้ง
เอาใส่ยก
แต่ว่าสุรินทร์เขากินโอ้ยจังสละ
โอ้
เว้าดู
ยกไปยกมาแล้วมันก็ลดลงลดลงพี่โด
จะได้กินแซ่บบ่น้อมื้อนี้
อ่ะร้าน
อะ
เอา
หวานคักแน่
ร้านไทยเลย
เอา
มีโป่งกัน
เดี๋ยวโปกก่อน
พวกกัน
เออเยี่ยม
อันนี้เขาห้องว่ากินดินี่
ให้ของว่ากินดิเอา
คำจิบเนี่ยจ้า คออ่อน
อ่า
เฮ้ยอย่าทอดดิอย่าทอดดิเอาไอ้เบิด
โอ้โห
อันนี้เขาจูคน
โอ้โจ
โจซะก่อนหายใจ
หายใจหายใจ
เออ
ดังเอิกเลยนะ
เออ
เขาต้องจิบเลย
ลองกัน
ถ้าบ่กินน้ำมันเป็นโรคตับ
โอ้โรคตับสิ้
โอ
อันนี้บ่ได้เป็นแม่นบ่เดี๋ยวนี้ตาแล้วเหลืองๆนี่
บ่ได้เป็นขาดสารจังเลย
บ่ได้ เอา
ดู
ดึก
จ้าหมูใจขาดสาร
เอาหมดแล้ว
เอาอยู่ยากันยุง <laughs> ว่านอนยุงจังบ่ได้กัดนะ
ของแท้ครับ
เบิดบ่ได้
เบิดแล้ว
พี่น้อง
เบิดบ่
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
มาครับแผนก
ไอ้คันใช่
คิ้วไผ่ล่ะครับที่นี่คิ้วไผ่ล่ะ
จ้าจ้าจ้า
คิวอีโคเหรอ
จ้าครับ
<laughs>
มึงดิ้นเบา
เดี๋ยวแก้ว
เต็มแก้วว่าซั่น
เดี๋ยวแก้ว
เอาเด้อทางนี้บ่เอาเด้อ
จะยกอย่ายกหูเลยเพราะเนี่ย
เอาจ้าเอา
ออกครับออกครับ
น้ำแข็งได้ไหนเด้อ
โอ้
จิกด้วย
ว่าที่นายร้อยเฮาคือมากินเหล้าขาวเนาะ
ไอ้ช่วงมื้อนี้ของกระจอกมึงอีโพ
จิ๊บ
โอ้ยเหี้ย
เนี่ยไปสามยี่มึงไปซื้อมาเลยไป เพื่อนนะ
น้ำบ่ต้องน้ำบ่ต้องน้ำบ่ต้อง
บ่กินน้ำบ่
สารคามน้ำต้อง
<laughs>
แต่ราคาอึดน้ำได้หลายยามดำน้ำบ้านเฮาจนสิได้
แม่นบ่
เอากัน
เกี่ยวแล้ว สารคามหมดแต่ดำหน้า
มันแล้วแต่หม่องอยู่เขาติดน้ำชีคือกัน
คิ้วไผ่ คิ้วไผ่
คิวพอไหมเอานิดนึง
พ่อบ่เอาพ่อบ่เอา บ่
อันนิดนึง
2 ซีซี
เอาน้อยๆน้อย
เอ้ย
เอา2 บาท
ๆเอาน้อยๆพ่อมึงน้องอยู่พ่อมึงน้องอยู่
2 ซีซี
ลิ้นซาบาท
กินพอสมขานาคมไปซื้อ
ทำนั่นละทำนั่นละ
พอแล้ว
2 ซีซี
2 ซีซี 2 เส้น
เป็นจังไดผมจัดมาเนี่ยเป็นจังไดคือบ่
สุดยอด
สุดยอดบ่ ผมเอาพกบีมานำเด้
โอ้ยมีบ่เข้า
มีดบ่เข้าเอานี้
แห้งบ่เข้าแห้ง
มีดยันเมียบ่ นี่พกบีสดๆมันต้องเป็นแบบนี้
ย่านจะออก
โจเนื้อมันต้องย่ำเด็ก ที่สำคัญโอ้ขอตับเขามากเนี่ยไอ้ยัน
เด้เงียบไปเลย
โอ้ย
เอามากิน
พอใจหลายตับรุ่นนี้
กินบ่ได้
มาโอ้
เอาอะไรนี่พี่
นี่ตาเขาสมน้ำมึงบ่ต้องใส่ก็ได้นี่ ใส่ไอ้ที่เด็ดเข้าไปเนี่ยพกวีนี่
โซดา มีน้ำมาแล้ว โอ้มเงิน
เขาสมแล้วเขาบอกแล้ว
โอ้ยเอ้ยว่านั่น
สมแล้ว
เอาเพียมาอูกับบีนี่อูใส่กันแล้วจัง
ปล่อยว่าผสมกันแน่เลย
บ่เอา
อันนั้นนะ
ผสมกันเลยพอดี
เฮ็ดเลยเฮ็ดเลยเฮ็ดเลย เอาอันนั้นมาเอาหม้อมา
ปานว่าบ่เข้าสันบาดมือเจ็บนี่
สวัสดีจ้ะวิลล่าโอ้ยมาหาพอก่อนละ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ มีจามานำสวัสดีครับพี่ยันสวัสดีวิดีโอโชว์จริงสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
มามื้อนี้จุเนื้อพี่น้องมาหากันเยอะเลยครับผมเนื่องจากตาบ่สบาย <laughs> หลังจากคุย
โด บอกยาใครฟัง
กันเสร็จเพิ่นก็บ่สบายฮะนี่ได้ตับมาเยอะเลยยันเป็นไง
ลวกลวกหมดเลยเนาะ
เออเอามาพอดี
ตับเอาไว้ที่หลังที่เด็ดเท่าเนี่ย
เจริญพอ
โอ้ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง ไปเฝ้าขอเอาอย่างดีด้วยนี่ โอ้ให้ผมแน่ว่ะ เนื้อนี่ก็เบิดแผ่น แต่ว่าเสือเนี่ยบ่อยากงามปานใดเนาะ เห็นบ่
จำนี่ละ
ซ้ำนี่บ่ เสือมันบ่แข็งปานใดไหมแต่ว่าก็ได้คือเก่า เลือดเยอะๆ ซอยกันปึ๊บ
ยังไงถึง พี่ย่างไปย่างมา
พี่จาน้ำบ่อาบบ่ ไม่ต้องอาบอยู่ในป่าอยู่มาเยอะแล้ว
ยัง กุญแจ
น้ำบ่ต้องอาบวะ
ฮะ
ครึ่งนึงครึ่งนึง
ใส่เบิดมือกินบ่ได้นะ
โอ้ผมตายบ่เอาเรื่องเพิ่นว่า
นี่แหละมันต้องใส่จังซี่ละอู้เพียใส่บีพร้อมซื้อพกมันมานำครับยันบ่พอใจ
เขา คมปานใดเขาก็บ่ไป
เพราะว่า
บ่ให้ไปหาเด้
อยู่นี่เพียบ่คือขุนทึ่งฮะสมน้ำมา ก็เลยต้อง เฮ็ดแบบนี้
เอานี้อีละอันขาวๆ
เหนียวบ่โอ้ย
อืม
โอ้ยเหนียวอีกตักอีก
อย่าคนๆเลย
เหนียวตุยๆโอ้ยเอาอีก
มันเก็บเลย พอละมั้ง
ว่า
พยายามมันขม
มันจะขม
มันจะขมเกิน
ย่านขมบ่อยู่นี่
มันหึ่นแล้ว
ว่าโอ้ยขมแซ่บบ่แม่นขมหึ่น
บ่เขาเป็นขมค่ะมันสิหืน
ว่า
เดี๋ยวว่ากินบ่ได้
อันนี้ เอาไปเนี่ยเอาไปเนี่ยบ่ได้กินข้าวแซ่บไปเนี่ย
โอ้ยดีมากจ้ะดีมากเลย ดีสุดๆเลย
เฮ้ย
ค่อยอยากได้แบบนี้แหละ
มันหิวนมบ่หรือยัง
โอ้ยหิวหรอก
อย่าเฝ้า
ดอกจับยาใส่ปากมันก็เบา
สิกินจุไหม โอ้ วิดีโอโชว์จริงครับ มาเอาน่องแน่นี่ เอาไป
ไปน้ำปลาปะ
เปิดการ์ตูนไปยัง
ไปเข้าซินมือ
มา
ไปเข้าซิน
โอ้ใจเย็นเด้อเจเด้อ
กินบ่ได้
ห้าวลุย ผมดีเนาะ โอ้นางส่งเปล่าใช่ไหม เป็นไง
เล่นเนาะ
เป็นไง
แซ่บ
แซ่บบ่ผ่านเนาะ
ผ่าน
เจ้าก็ยิงไปคนปลาหลายก็ซอยนี่หรอไม่
มีดบ่เขานะว่ามีเงินซื้อ
อ้วนๆนิดหน่อย
คือจังหาเรามา
นี่ตอนนี้ตี 5ครับตอนนี้
โอ้ยพันตับ
ซื้อมาแต่ตี 4แจ้งพอดีเถียงกัน
ตั
ตับอยู่พี่มานั่งป้า
เอาอยู่บ่นี่
ผมไม่กินบ่แม่นอันเมียฝรั่งแล้วกูบ่สู้รุ่นกูสิเล่น
บ่ให้จำแก้วให้
ยับ วางเดี๋ยว พ่อก่อนจ้าเอาไว้เขียงเดียวยับออกมาที่นี่ ยับตุ่มเอากัน ครับคุณป้าใหญ่เพิ่นกัดมากจุเบิ้ทุกคนนะครอบครัว <laughs> ยกเว้นแม่ไหมครับเอาป้า ยังตามึงซอยเลยบ่ ป้าซีมึงดูตับแสบอยู่บ่ โอ้ บ่ต้องซอยตะ
นี่
โอ้ยคำน้อยพอเลย เอาซีมึงดู
อาตาพันตับให้เราดู
อิหยัง
พันตับ
เอาไป ตับกับตับเลยแต่เนาะเอาลุย
เอ้าสิปูกินนี่บ่คุณปูสาดไปให้ละ
ฮะบ่ทันหรอกเอาขั้วนี่ละ
มันกินหมู
พอดีอยู่บ่ป้า ตับแสบบ่
ยายคุณมาถ่าจุ่มอยู่
แซ่บบ่
มาซอยดิ
เอาเฮ็ดซอยแซ่ไว้
30 กีบพุ่น
เอาลุยเออเอา
จัดการเอง
เอามาพริกเบิดบ่นี่คือใส่หน่อยล่ะ
ยอดยังไง
เออมา
เอาง่ายๆบ่
เอา
ยายหมอมาลวก
เอามาเลย
เอ๊ะใคร
เออ
เอาหมอมาลวกให้ยายสา
เอา
นี่กูคือเฮ็ดหลายอยู่
จ้าไหนโชว์ดูโชว์ดู
หวานหวาน
วินโดว์วินโดว์วินโดว์มานั่งเร็ว
ไม่
เวิร์ดวันนอกมาในวินโดว์
ตับแซ่บตับหวาน
เห็นปะเออแซ่บกันเอาผู้ละคำกันเด้อ
เฮ็ดแกงหอนนำ
เอาหมอมาไปด้วยหน่อยยายสา
ไอ้ยันเดี๋ยวซอยไงอีหลีป่ะ
ง่ายบ่
ได้การซ้ำนี่ไปมักอยู่
ครับ ยะโสยะโส
นั่งลง
เอามาไป
เอา
ไข่ลงเอาหยังแล้วมาเฮ็ดมึง
เอา
เปิดไฟ
โอ้
ตัวนี้อยู่สิ ซอยเกินไป
เดี๋ยวบ่ดีแล้ว
แขวบ่ดีแขวบ่ดีกินตับเด้อ
โอ้ยกับไฟก็ได้ปานขวบมาฮอดพี่เนาะ
ไปไหน
นี่ว่าปาน
เอาไปเรียกบ่
รอแล้วบ่ลูก เอาดึกเป๊กพร้อม นี่สุดยอด ว่าเป็นยา
น้ำไผ่เด้อ
เอานั่งนั่งนั่งลุย
กินไม่เป็น
ปิ๊ก
เบียร์กูโตตาย
เอา
โอ้มึงอย่าปฏิเสธกูไหนเอาเลย
ก็หนูให้กินซูซีมันจะออกยันเอ๊บ
บ่ต้องกิน เรื่องมากบ่ต้องกิน เช้าบ่ต้องกิน เออ เครียดเครียดเครียดลูกนี้จากพระเขาไป <laughs> เออ
จำแก้วนี้โหลดสิ
นี่
ตีมึงลงแก้วกูจำซะ
เอามันแล้วคาบเศร้าแล้วเนี่ยบ่มีหาปลาเขาอีกเด้อเนี่ย คันหาอีกคือหาให้คนที่บ่กินดิบ ลวก <laughs> ลวกให้กิน
เอาอีเอ็น
นะใครเขาไหม
เขากินกับแกงเฮ็ดแกงอย่างดีๆมันตัวจุ่มหุ่มกัน
แล้ว
ไอ้ยัน เอาเฮ็ดซอยแซ่ไว้เนี่ย ซอยแซ่สดพ่อใหญ่บอกว่าซอยแซ่
บาง
สดเองนี่ล่ะ
กินรถ
เอา
ของยา
อันนี้
ฮะ
เอามาเนี่ยบอกนึง
เดี๋ยว
ความสุข
เฮ้ยผัวกูเศร้าเราแล้ว
เว้ย
เราเศร้าแล้วอย่าไปให้เรากิน
กิน
มึงจะรับผิดชอบบ่
เจ้าเชื่อคอยถึงมันคอยสิป้อน
เขาบอกกินก็บ่ต้องบังคับ
เราบ่มัก
บ่
เราบ่มักน้ำเราบ่มักน้ำ เอามึงได้ปะ
มาในหน้ากูคือหนึ่งหลายอยู่เอามา
บ่ ทิปเขาทิปเขา
บ่อีอันนั่นแน่ออกเลย
เกิดแล้วมันมา
เมียมึงน่ะดิมึงเอิ้น
เตยไม่เตย
เป็นไม่ได้เหมือนแขว
ใส่ใบมะกรูดเจ้า
น้ำกูก็อยู่สวนพุ่นละ
บอกพริกท่านแม่เอามาใส่
ใส่มันมัน
พริกบ่ อ้าวพริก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 
จะกินเพชรมันบ่ เอาใส่
ผู้ใดซอยเด้อ
ไม่เห็นอยู่บ่เลยผู้จ้อย
เจ้าก็ถามบ่ถามป้าเขาดกมือเจ้าแล้ว
แบบนี้บ่ไม่ตอนน้อยๆนี่สิบ่ปากบ่
บ่อันเอาใหญ่ๆก็ได้
ใหญ่ๆเลยบ่
รอยเลือดพ่อใหญ่บอกว่ารอยเลือด
ถ้าดื้อเลือดมันเต็มกันอีกนี่
ซอยแซ่ยังว่าอยู่ได้ยินร่วมกันอยู่
กูเฮ็ดบ่
เอาก็เอาเกี้ยวอันนี้ลงก็ได้ซอยแซ่
ตอนนี้ถือเลือดมันเต็มกันอีกนี่
แห้งดีนี่นี่แห้งสีดี
แขวบ่ค่อยดีบ่
ยังมันได้ยายฟักเอา
อืม
ที่ละใจมากกระสัวตัว
ใจมากกระสัวเอา
จักปีละยาย60เติ้น
เติ้นน่ะเด้
60เติ้นแล้วบ่
เออ
65แล้วนะ
โอ้ได้เงินเดือนผู้เฒ่าโดนแล้ว
มึงอย่าโตกูถ้าเกิด05
เอ้า
เออ
05บ่พอก็05
เออแม่นแม่น
แม่กูไปเลยพ่อมึง
500 500เออ500 500
แล้วก็ทุกคือกระโดด
โอ้65น้อยยายเนาะ ตุ่มหำ03 63
มึงคือ
ข้าว
เฒ่าเนาะ
ข้าว
ข้าว
ข้าวกินน้ำม่วนเกลือแล้ว
อ่ะแกงเห็ด เอาไปสด
เอามาหยังนี่
สดฮ้อน
เอานี่
บ่หวานจังแซ่บ
ๆคุณ
เอาอัน
นี่จะชุดละ
เอาเป็กแหลก
สิกินอันนี้พ่อแล้วเนี่ย
ลูกกูก็ให้แอวกูก็สิอันนั้นเอาหน้ามา
เอากันดี
เอาซ่อน
ขอถ้วยหน่อยๆมาใส่อันรอยเลือดในยันเนี่ย
หลายกูสาดไว้ก็บ่ไปกินพุ่น
อันใดบ่
ที่ของ
กินแบบอบอุ่นเนาะ
ไอ้โด้
รอยเลือดบ่ป้า รอยเลือดนี่ ยังสดอื่นหลุดๆๆ มา มา เอาถ้วยมา
ได้เลือดเลย
ถ้วยมันรอยเลือดให้ป้าเนี่ย
เนื้อเฝ้าก็จะนั่ง
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขา
มันเกี่ยวกับป่ะ
อันนี้
ย่าน
ไก่
เออ นะ ได้ไหน
อย่าเถียงกันนะ ให้ผมกินเนื้ออร่อยอร่อยเลยสิ
เออ
อย่าพูดอย่างนั้นอย่างนี้
อิ่มนี่บัดนี้
ให้อิ่มก่อนจังด่ากัน
ใส่
จะด่า
ตอนนี้หน่อยใส่ยัน
ฮะ
นี่บ่
ก็นี่แหละ
เก่งเรื่องของข้าเลย ลิ้นเราวะ ตั้งพี่
นี่สิซอยไหม
เอาแค่นี้ก็เบิดแล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวก่อน
บินดู
พักซะก่อนก็ได้ เออ ซอยซะนั่นให้เขาเจ้ากิน
ข้างบนไหน
โจ๊กอันนี้นี่ลูก
บนซิ่ง
นี่โจ๊กอันนี้
คุณนะ
ว่าสิไปเฮ็ดเวียกได้มื้อ
อีเบะแล้วสู้ตายอ่ะ
สู้ตายแล้ว
บ่ได้ ว่าสิไปเรียนใหม่ดิมื้อ
ดีใจตัวลูกหลาน
แม่มึงดู
หลาย
เฮ็ดใหม่เลยเพิ่นเหรอ
ฮะ
ลูกแม่หลานแม่จุ่มแล้วกันก็
ว่า
เบิดแล้วบ่
กะแพง
วางใดนั่นหวะ
ลวก
น้องเอ้ย
ไม่ดูความกุบจุ่มความ
เอ้ย อีโพะบ่อยู่เนาะ นี่ละเพิ่นต้องการนั่น
ได้จะแล้วผู้เดียวร้อยเป็นร้อยเท่านั้น
ร้อยแซ่
แต่เขาเจ้าบ่ได้จ้าง
โอ้ย
เจ้าจ้างไปเรื่อยๆนะ
เอาทีเดียวเถอะ
วางมาถึง
ไอ้บอลตั้งไง
เขาจ้างเขาเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์นะ
บอลแก้วเลย
เลื่อยไปนำ ก็อาทิตย์หนึ่งไปเรื่อยอาทิตย์หนึ่ง
เอาอันนั้นมาว่าลำยองลำยองของเงินซื้อกาแฟ
ว่ามาลักกาแฟพร้อมบ่เนี่ย
กลับบ้านแล้ว
ไปไหม
ว่าเจ้าภาพเบ้อว่าเขาบ่ได้รักเด้อ
ได้หนึ่งเขากาแฟกับนี่ละ
ขี่ก็มีคันบ่ว่ากาแฟสายันน่ะผู้ให้
สูเขียน
เอ้ยกาแฟนี่
โอ้ยกาแฟ
ค่อยออกไป
เกินไหมนะ
แห้งแซ่บ
เวลาบ่ทันรถ
เออ เอาใจรักต่อ
กินหอมเลย
บ่กล้าบ่
ฮะ
แซ่บอยู่ละ
เอาใส่เลือดน้ำมันจังหอม
ไปเอามีน้ำอายมาดู
ต้องฟังก่อนบ่ใหญ่
ใจรัก
ใจมันรักเราต้องสู้ เราเป็นคนไทย
โอ้ยเนี่ยมาแหลกต้องฟัง เออ
ใจรัก
ก็ยังสิเป็น
ว่าจะเอาบ่
เอาเนื้อสุกไหมน้องนะลูก
แต่พ่อใหญ่แล้วบ่มีแขวแล้วยังเตะเขาโกเนาะ
แล้วยัง
เลือดเลือดมาสิ
สมัยมีแข้วเนี่ย มันน้อยโพดที่คำเนี่ย
กินแล้วฟังว่าว่าผล
ใส่หยังก็มันอันเขียวดี กระดูกพร้อม
กระดูกพร้อมสิ
เขาบ่ได้แห่นกระดูกก็บ่กิน
ฮะ
เขาบ่ได้แห่นกระดูกเขาบ่ได้แล้วเจ้า
เนื้อดิบๆนี่นะ มันแซ่บสิบ่
มึงว่ามันดีบ่
เนื้อติดมัน
เนื้อติดมัน แฮนกระดูกดิบ
ที่ว่านามสกุล
โอ้โห
ผู้ใดเอาไปเรียน
เดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่เนาะ
ข่อยนามสกุลโคตรนุ่น
แก้วต้องได้เฮ็ดไหมอะล่ะ
ตะกร้ามันให้ดิ ขึ้นตาก็ว่าแม่น
เอาบ่อยให้แก้วลูก
เออบอกเลยว่าตี
นี่ไม่ให้สดเก่งเห็นแต่คนติ
พักสักครู่พักสักครู่
ใส่รูปนี่กินหลายครั้ง
เอาเพียงใส่ กินละ ละ
นี่ครูต่างนะ นายกต่างนะ
มืด
สจจังหวัดสกลนคร
เฮ้ยนี่มาถามหาเศษไม่เศษกูรถบอก
ไป
เอาเนี่ยยังไงยังเราใส่เลยช่องขึ้นเลยเฮียสู้หังสู้อีกแล้ว
อีกว่า
เห็นหน้ากับปั่นนะพอเดี๋ยว
แล้วถึงบริปักเนี่ยเอาเจ็บให้
มีมึงบ่ได้ฟังได้ติ
สีเมา
ซื้อไหมยัง เอาไปเช่นให้
ไม่ใส่เกลือหรอบ่เนี่ย
บ่
เดี๋ยวมาใส่
เกลือน้ำปลาให้เขาซื้อแจ่วไป
บ่บ่บ่น้ำปลามันบ่น่ะมันคือเกลือ
เกลือมันละลายในหลังเฮ้ย
กันละมันก็ละลายกับมันหอนอยู่
เดี๋ยว
โอ้ยวิลละมันก็หมุนมานะมึง
เออไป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 อีหละไป
ไปมองไม่ทีเนี้ยขี้คอนไป
เออจ้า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 หยัง
แม่ไปกินน้ำเขาน้ำยาอยู่ล่ะ
ฮะอยากให้อุ้ม
เอาแม่
เดี๋ยวได้แล้ว
แม่ก็มา
เฮ้ย
แย่นี่สู้ขาดใจ
โค้งมากน้อยหยา
เป้ากิน
มาเงี้ยไป
จะน้อยแขวโลนเบิด
ไปเล่นล่นรถไปเก็บฟอร์มคือพอ
ไปเจ๊กเจ๊กว่าก็ปักกันแล้วสู้ดีด้วยนะ ขอไม่แรง
เนื้อครับ
สองกก
โอ้ยคือมาเฟียใช่ป่ะ
มาตั้งเขาในปาติง
อืม
ต้นเด้อ